เจ้าเจ้าสาวแต่งกับช่างไหนอะน้องปุ๋มปิ่ม
ไม่ลงก็ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ
จริงไอ้ปิมนี่ไปแต่งให้ก็ได้
อายะ
นี่เหมือนเหมือนดาราเกาหลีอะนะ
อ่า
ปิมปิมนะ ใหญ่มาก เออ
พูดดีมันนะ
เออ แป๊บเดียวเนี่ยนะเศร้าแล้วนะเด็กนะเออ ป่อแน่ปิมเล่นปอปอ
บอก
สามปอสี่นะเราเออเราเถียวเล่นกันเนี่ยนะเออ
จำไม่ได้กันตอนนี้จำไม่ได้เลย
<coughs> เพื่อนกับ
พี่ต้นการเน็ตได้ปอได้นะปอห้าโป
ใช่อะประมาณว่าโอ้ใช่ อันนี้นี่น้องไม่ถูกจริงต้องเล็ก
อืม
มันไม่เอาเลยกัน
ไม่ชอบเล็ก
อันนี้ถูกต้อง
ไปทางไปทางนั้นผ่าต้าไงซึ่งน้องลงไปที่ตานัดเนี่ยทุกเร็วแบบนี้
ใช่
อืม ผมเพียงแล้วอันเนี้ย กินกินมาแหลกบ้านกิน กินที่บ้านแล้ว ได้แต่หนังแหลกเพื่อนแล้วเนี่ย
ไปให้อร่อย อร่อย
โอน
แม่ไม่ต้องตื่นเต้นนะ
โอนไว้นะต้นนะ แต่จริงค่อยโอนก็ได้เออ
โอ้ยอันลืมลืมลืม
เออทำลืมๆไปมั้งครับเจ๊เอ
ขี้ลืมดิไอเอมันไม่ขี้ลืมเลยถ้าเอขี้ลืมกันไม่โอนก็ได้
<laughs>
เอาเอไทย เอาเอไทยมาทางนี้ ตรงนี้ถ่ายยังอรพิน ถ่ายมั้งถ่ายมั้ง
ซึ่งอ่าพิมพ์พาเพื่อนมาไหม พาเพื่อนในนู้นมาไหมที่เรียน
ไม่เลยบอกว่าเขาอย่างเขาก็อย่างเงียนเหมือนเดิม
อ๋อมันอยู่ช่วงเรียนใช่ไหม
ค่ะน้องกะลามา
อ่าอ่าอ่า ซึ่งนี่ลาลากี่วันเนี่ย
ลาสองวันค่ะ
สองวันนะ
เล็กว่าเอ้ย วันวันนี้วันอ๋อเล็กว่ากับวันนี้ค่ะ
อ้าว เครื่องเครื่องมาจากโน่นหนังหนังหนังรถเลย
รถมินิบัส
มินิบัสเหรอ ตัวกี่บาทอ่ะ
รู้สึกว่าประมาณสามร้อยห้าสิบไม่ก็ประมาณสี่ร้อยค่ะ
อ๋อเออเออเออ
มินิบัสกับตัวได้หนังใบว่าน้อง
มินิบัสค่ะ
ชายผีไม้อันแต่ก่อนมันไป ทำงานที่โรงพยาบาลกรุงเทพใช่ไหมซึ่งมันหนังรถตู้ไม่ได้หนังรถ
เออรถตู้มัน
มันแน่น
มันมันเวียนหัว
มันมันมันรถตู้มันแออัดนะ
พอมินิบัสนะโอ้ยเนี่ยไอ้หนัง ซึ่งมันหนังไม่ได้มินิมัดแรงไปเลยมันว่าจ้า
อ๋อเออใช่
ใช่ไม่ดีว่าจ้าจ้า
มันมันจำกัดความเร็วเลย
มาถึงมาแล้วอะ
มาถึงประมาณบ่ายสี่สิบกว่า
มาเจ้านุ
มาเจ็ดออกตั้งแต่เจ็ดถึงแต่ว่ามา
เออแม่
นั่น
ถึงบ่าย
บอกมาเจ้า
มีอยู่ที่มันมามินิมัดซึ่งมันมามันมาทางร้อนไงซึ่งมันมาลงหน้าโรงเรียนรอผีซึ่งไอ้ผีออกมารับ
อืม
กลับบ้านนี่มันวิบหรือมันว่าไม่ตึ้งหวายไหมวะ
เขาแวะไล่เที่ยว
มันมันจำกัดความเร็วกัน
เขาเหมือนกับเขาเหยียบแบบเร่งนิดนึงนี่จะเป็นสัญญาณเตือนแหละ
เออ ถูกถูกถูก
กลองหน้าช่วยแต่กลองไทยเซลฟี่ไม่ช่วยเลย ตรงนี้นะไม่ต้องตรงนี้
สื่อไหมเลยสื่อไหม
ไอ้ยะ ตอนนี้สิบหกใหม่สิบหกแล้วใหม่
สื่อไหมผ่านได้ไปเทิร์น
เอ๊ะ
เทิร์นได้ไอโฟนเทิร์นได้
ซื้อให้ได้
ไอ้ยะ
อืมที่ไปได้
อันนี้สิว่า
สิบห้า
เทิร์นไปสิมกอ่ะ
สิบห้าบาท
อืม
สิบห้าก็สวยแล้วนะน้องวะเพราะว่า
อ่า
มันมันแค่อัปเกรดตรงไอ้เนี่ยเองอ่ะมันมันมีไอ้ไอ้เลือนๆตรงเนี้ย
อ่าอ่า
อืมจริงเหรอ
แต่ว่าน้องว่ากล้องก็ไม่ต่างกัน
เออ นี่น่ะโอ้ยหกอยู่
น้องเนี่ยสิบห้า
น้องปิ๋ม
ช่วยไหม
น่ะโอ้ยนี่หกเอสอยู่เลยนี่หกเอสครับ
สวยอ่ะ แบตหมดไวไหมอ่ะหกเอสหกเอสไม่น่าร้อนเลยดิ
เนี่ยมันไม่หมดอดแต่ว่า
กล้องกล้องกล้องน้ำมนต์เจ็ดพลัด
ได้หลบได้หลบ แต่ว่ายังได้อยู่นะ
ไอ้ยะ
ก็ปี
น้องแต่ว่าน่ะโอ้ยที่ทำล้นบ่อยอะนะ
แต่ทนใช่ไหม
ใช่
ทนทน
นั่น
ช่วยนะ
เอาไอโฟนสวยอยู่แล้วขึ้นจือ
ตั้งแต่ไอโฟนนะห้าอันเล็กเก่าเต็ด
ไอโฟนห้าห้าเอส
ไอ้ผลงานช่วยอ่ะไอ้จน
อัน
ช่วยอ่ะหน่อย
ห้าเอส
เล็กเต่าจริง
ช่วย หน่อยว่ามันมันน่าไปยิกแต่ว่ามันช่วยหน่อย
มันรูปร่างมันดูแบบพรีเมียมดีหน่อยวะ
ในอก เออ เออ
มันมีแบบ
ๆตั้งไปแล้ว
คีไล่
นาโคงนู่นนมมานู่น กินเร็วค่ะ
เนี่ยร้อยหรือโม่ไหม
เอ๊ะมายืนตรงนี้เอ๊ะได้ลูกนาโคง
เนี่ยร้อย
นี่หกร้อยเออ ก็เดี๋ยวเราไม่
เอาพี่แม่นหนึ่ง ช่วยเพื่อนเตือนกัน
นี่พี่เบ้า เราต้องไปไปตั้ง ไปไปรวมพลนี่ในตั้งแห่งก่อนไหมนี่ หน้าวัดบ้านตาลใช่ไหมอ่า ครับอืม
อ๋อ
ครับ
มันว่าง
อืมถูกถูก
บ้านเจ้าเจ้าอยู่นู่นน้อง
ลานกาตรง หลงเมืองตรงนั้น
อ๋อถึงข้าวไปเนี้ย
ไม่รู้กล้าไปแต่ว่าอยู่แต่ว่า ถ้าเรามาทางวัดชั้นแกน
ครับเล็กตัวต้นเอาเนี่ย
ขับเรียกว่าง
ต้น
ตึง
ควากเร็ว
ขับร่องขับร่างมันควัก
เด็กเดียวปีเนี้ยปีเนี้ยว่ากูกัน
ควักควักเร็วแต่ว่า ซึ่งเราโบล่าวันนี้ต้องเป็ดกูดำใจแต่ว่าอยู่คนละโป๊กันไหมกูถ้าโป๊เดียวไม่ได้ <laughs>
ไม่กับซ่องกับซ่องมันว่างเกินเดียว
<laughs>
นี่วันนี้คือเปิดพร้อมกันทั่วประเทศเลยใช่ไหม
ใช่มันเปิดหลังนี้ไม่ได้ก่อนได้เนาะ
อ๋อ อ๋ออ๋อเปิด
เทอมหนึ่งมันต้องสิบหก
อ่า
ก่อนสิบหกได้แต่หลังไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกันหนึ่งได้ ถ้าสมมติหนึ่งเป็นวันพรุ่งนี้นะ
เออ
ต้องเปิดวันนี้
อ่า
ค่ะถ้าวันนี้สามเอ็ดต่อเช้าหนึ่งต้องเปิดวันนี้
วันเดียวเอง
เปิดหลังไม่ได้นะเพราะระเบียบมันคือไม่ควร
คือจะเปิดอะไรก็จะเปิดนะ
มันต้องเปิด
ค่ะ
วันกัน
นึ่งหรือว่าคน
แต่ถ้าว่าถ้าว่าหนึ่งเป็นวันเสาร์ใช่ไหมเราต้องเปิดสามเอ็ดวันนี้ แต่นี่หนึ่งมันเป็นวันศุกร์ เปิดก่อนได้แต่เปิดหลังไม่ได้
จำนวนชั่วโมงลดได้ใช่ไหมแต่แต่ห้ามห้ามห้ามอ่าคาดไม่ได้ลด
หล่อนได้คาดไม่ได้
เอ๊ะ
ได้
จบค่ะ
ไอ้ ช่วยการจุดนี้ในนี่
หล่นเลยเอาตังค์มาแต่ได้กอาหารกลางวัน
<laughs> เออเออ
หล่อนก็ไม่ได้
จะปี
อาหารกลางวันวันไล่บาท
อย่า ว่าไรว่าผมแกล้งแกล้ง
โน่นเบิ้ล
จะปี
ป่าปลาไว้ดีนะ
ฮะ
ป่าปลาไว้ดีนะ
ค่ะค่ะ
จุดนี้
ถึงถึงใครไปก็ผีมั้งกันเนาะ
การ
แม่
แม่คนเดียว
นี่กล่าวเกือบ
อีเร็วที่จริง
ดีกว่ามาทัน
เวลา
เราซื้อกันมาหนังนี้ไม่ได้
เวลาเชียดสู้กัด
เช็ค
ก็
นะ
คิวจริงเลยว่า
ไม่พูดไม่ได้พ่อแม่แยก
พี่ออกไปเลยจริง
ตอนแรกไม่ฟังงานเลยไปจริงพ่อแม่แยก
กัด
จนมาต้องเย็น
ที่จริงต้องไปตั้งหลักที่หน้างานนู่นเลยอีกที่ก็
ตามจริงเลยได้ ตามจริงเลยได้อย่างเดา
ไม่เขาไม่เขาหนังรวมไป
เสื้อเปื้อนดังแล้ว
เออไม่ตรงนั้นก็ไม่มันบานตันแล้วกับงานก็
ด้วยกัน แขกันแล้ว
ไม่คนเลือกมันก็ตั้ง
ไม่ว่าเวลาเดินลงไปโค้งโค้งที่
เราไปจอดตรงโน้นเลยต่างข้าวไหม
โค้งที่ซื้อกันเนี่ย
กินไม่เต้า
อ๋อนี่เข้าไปประจอดโล่นี่เข้าไป
ฮะไม่ไม่ได้เหรอ
ไม่เต้าเอง
ต่าง
อ๋อ
ไปจอดน้ำแล้วก็ตอนนี้ตั้งบ้าน
เต้าเอง แต่คืนพี่ไม่ปะปุมปิมอ่ะ
เด็กขึ้นเนาะพี่มาตอนไหนอ่ะ
น้องออกน้องน้องออกเดี๋ยวอยู่กับห้องอยู่ห้องปลาแดงอะไรทั้งน้องออกไปกินข้าว
อ๋อ
กับพี่แป้ง
ออกไปกินข้าว
เดี๋ยวคืนนอนคนเดียวไหม
น้องกับแม่
เออแม่
เออ
ปลาแดงน้องกับ
นึกว่าแดงนอนห้องตรงกลาง
ไม่
ประเด็นนอนคนเดียว
นอนกับคันมาก
โทรไปหาพี่เอกติดตามถึง
เออ
ร้อง
โทรไปหาเนี่ยเลย
แม่ บาได้กันถือว่าแม่ไม่ติดเพราะว่าแม่ติดเที่ยงอยู่
มัน ซึ่งแกเป็นห่วงแม่พอพี่น้องก็ถือตังค์อยู่ถึงว่าแกเป็นห่วงพี่พ่อนั้นนอนอีกห้องนะ แม่ตีตีสามครึ่งไม่มีหรอ
ของตัวใหญ่โตแล้วก็หรือนะ
โอ้
มันมันไม่อยากใส่แหวน
ตัวตัวไหนเอ้ยจัด
มันจะจอใหญ่ขึ้นเรื่อยเลย
ตัวใหญ่ใช่ปะตัวใหญ่ใช่ปะ
ถ้าว่าจากจาก
ใหญ่
จากเล็กไปใหญ่แต่จากจากใหญ่ไปเล็กไม่ได้นะ
คือตัวหนังสือหน้าใหญ่
เนี่ยมันตัวของยายเต่านี่มั้ย อ๋อหนักโก้งเต่านี่มั้ยของโก้งอ๋อจริงเหรอ
ต่อเต็ม
เออนะคงไม่ต้องใส่แหวนเนอะ
โอ้ เล็กไป
เล็กแล้วตั้งแต่ว่านี่จ่ายตัวหนังสือหน้าเลยนะ
อ๋อ ไอไอฟ้าทำให้วันนั้น
อ่า
เนี่ยเต่ากันมั้ง
นั่นวะ เท้ากันน่าจะแหล่นี่ดิ ตัวโถออกกัน ของเท้ากันเห็นเลยของเธอนะเออเท้ากันนะ
อะไรนี่เล็กแต่วิทเล็กนี่นะ
เดี๋ยวทำไมย้อยก็ได้
เออ มันตั้งขาได้เนี่ยจะตั้ง
แต่ก็เว้น
ทำได้
ไว้ได้ไหม
ขนาดตัวโคนไปที่ตั้งค่า
ตัวเล็กไม่ดีเร็วก็ได้ยกเมีย
หายแล้ว ใครก็ไม่ตรวจตัวซับ คนข้างเคียงกันเลยก็ไม่ตรวจกันโอ้ยไม่ตรวจ อย่ามาตรวจของโหยนะแต่ว่า ห้องยิงยบขอห้องเปื่อนนั่นนี่เอาไปเล่ ซึ่งมีดี
ไอ้นี่ตั้งป่านต่อตั้งแต่ไปเมียรู้เปียยาแต่ตัวไม่ได้
ตั้งฝาน
นี่คนนั้นเลยมันไก
โอ้ ตั้งป่านมาอย่าง
ไอ้ยะนู่นเลยเลยไม้แล้วเลยติดตามไม้แล้วท่าน
มันจะยางใต้รูปแบบนั้น พอถึงมันจะยางนี่นะแต่ว่า
นั่น
ครับ
นี่ตัวนี่แกทำได้แล้ว
ต้องเป็น
นี่ต้องทำแบบเนี้ยแม่เลยเล็กกว่าเนี้ยมาโตช่วย
นี่แม่เราทำซาลาวันเดียวเนี่ยเราทำโต๊ะให้คนมานั่ง
เอาก็กวาดไม่กวาดถึงอย่างนี้ คุณจังปีเมนอย่าเชื่อมันนะมันไม่ใช่กวาด
โอ้ยตีกว้างจริงบัน
ฮะ
เกตทำได้สารา
อ่า
ต้องมีพื้นที่นะครับ
กว้างตีกับลุย
ครับ
เราไว้ตั้มในเกว่าเวลามีงานมีการเลย
จัดจัดในศาลานั้นนะ
เออก็ เราก็ทำแบบ
เออ
ถึงโรงนั้นเลยนะตรงดีแล้วว่างลงรถอะ มันทำให้แต่เรียกบ้านเรือนอยู่ไหมหนูเรือนเรือนเรือนที่เขาไล่เด็กโอนอยู่ตรงนั้น
นั่นอ่า
ลองเข้าไปบ้านว่าเลยว่าคือประมาณนี้เลย
อาคง นี่
เรื่องตัวเรื่อง
บอกบ้านนั่งกันอยู่ใช่ไหมตรงนี้โรงรถตรงนี้เรือนอยู่ตรงนั้น
บ้านไหน อ๋อ ข้าวค่ะ
อาคงอยู่เดินนั้น
ว่าเขาได้แม่เพิ่งออกมาเลย
โอ้ยจำได้
มัน
โอ้ยอย่างทันอยู่
เมื่อกี้ออกมาตี
นิดนึง
สี่ปีใหม่มาทำข้าวมา
นึกนึกออกว่าไปอยู่ตรงไหนแต่ว่า
ออกกันไม่ห่างน่าจะไม่ห่าง
เงื่อน
นึกนึกออ
กันมาก
อยู่ตรง
กว่า
แต่ว่าไปรับปักไก่อยู่
นั้นเลยอยู่มัน
ลักษณะเป็น
มันไม่ถึงกับว่าหน้าตรงกันกับบ้านหลังนั้นนะมันรับหมายนิดนึง รับหมายนิดมันนี่ตรงห้องนอนแม่นะก็ อันนี้เรือนอยู่ตรงนั้นเลย จริงๆน่าจำนะตรงนั้นนั่นค่ะลาบันนี้
แต่ก่อนมันต่างเดินมันไม่อยากอยู่ตรงนี้เลยใช่แต่ก่อนมันต่างเดินมันจะยับไปเลยตรงกับป่ายางนะแต่ก่อน ตรงกับป่ายาง
เดินเนาะ ทางเดินมาจากไหน
ต่างเดินมาแต่บ้านประจืนนู่นเลยแต่เล็ก
เดี๋ยวมีอันนี้ไว้ในรถ
ไม่ใช่ตรงนั้นตอนนี้คือไม่ใช่ทาง
ได้
เออข้าวในบ้านใหญ่ปัดดูออกมา
ไม่ไม่ไม่ใช่
อ๋อไม่รู้
ทางนี่ความตรงกับทางวัดมาได้ยังตรงกันเลย
ลองไปแต่ตัวเปล่าพ่อเนี่ย
ไม่ใช่เอา
โอ้จริงเหรอ
ครับ
โทรศัพท์เลยก็ไว้ใน
ไม่ทันโอ้ยไม่ทัน
อันต่างเดินเดิน
เป้า
เอาไปให้กัน
ตรงยาวไปข้างในนะ
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพาขึ้นไปให้ในรถให้
ไปบ้านไปบ้านตามุ่นเลยอะ
โอเคส่งไว้นะ
นั่นเลย
อืม
โอ้ยไม่ทันนะ
เดินตรงไปเลย
โอ้ยไม่ทันโอ้
ไม่ต้อง
เดิน
ยทัน
อะไรเป็นภาระ
ต่างกลางบ้านเดินต่างกลางบ้านประ
เนี่ย
ฮะ
จืนนั่นนะ
ได้โทรศัพท์นะ
โอ้
เดินไป
เดี๋ยว
ยโอ้ย
ทางกลาง
เดี๋ยวร่อนลาว
โอ้ยไม่ทันโอ้ยทันทางนั้นเลยถึงเข้ามาทางบ้านใหญ่
ไม่ร้อนอืม
พายไม่ใช่แค่อีโทกันเนี่ย
นี่ตัดตรงกว่านั้นที่ตึงก็ไปบ้านปีรัก
เดี๋ยวไอ้โทรศัพท์มันอยู่ในรถ
จริงๆอันพอตัดตรงใน
ฮะเวลาตื้อโทรศัพท์
ใช่ในเป้ามันนี่
ปั๊บเดินมาบ้านอย่าพัดอัน
คือขั้นกัน
เวลาเวลาพัดเป็นเรื่องอื่นแล้ว
ดูนี่ควักไปแต่กันนะ
เนี่ยมันควักเลย
ไม่ใช่ใครธุระก็เนี่ยธุระก็คอยโทรกลับไปแล้วเราไม่ใช่นักธุรกิจพันล้านเนี่ย
เราควักขึ้นมาเดี๋ยว
เป็นเป็นบอสนะ
บอสแมน
บอส บอสเนี่ยบอสพอบอสพอน
บอสพรกับมาดามบอส
กับทีโว้ยจังมาจงมัน เกตาย
พอเนี่ยเจอพรกันแล้วเนี่ยบอสพร
อย่าเดี๋ยวดุ้มอย่าดุ้มมันก็ไม่ดุ้มเสียบุคลิกไอ้ไร
ได้
อย่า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 แสดงอาการก่อน
เออเก็บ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  ไอ้เลย
เนี่ยเราตั้งหลูมูกกันก่อน
กูปืนอื่นก้าวไปตั้ง
ค่ะ
หลูมูกตั้งมันเนี่ยตั้ง
มันสดชื่นนะ
มันก็จืนอ่ะ
หรือ
โอ้ผมลุกอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดม
โอ้มีจริงไงตอนนี้ผมต้องนี่จัดแน่จริง
แต่ว่าอยู่ได้ไม่ถึงเดือนไม่ ซูน
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผม
อันเดียวกันค่ะแต่ว่าอันนี้คนละกิน
อีเมนกับโดมันเนี่ย
อันนี้กินได้หลายทีเรื่องนี้
อันนี้ไม่ขอก็เหมือนเรื่องหนังว่าสีเขียวว่า
นี่มาดูหน่อยสิ กินได้หลายนี่
ไม่ได้ชู
อ๋อดีนี่
อ๋อดีแต่ว่าน้องชอบสีเขียวว่า
อยากกิน
บอกบอกว่าว่านี่โอเค
มันมีซี่ข้าวกันใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่ค่ะแต่สีขาวไม่อ้อมเลยหนู
เออเออซี่
มันอืดมันอืดจัดเร็วมึง
ซี่เขียวไอ้มันแรงแรงแรงว่าใช่ไหม
ปืนปืนมาตัดยางวันนี้เอาเวนวันหนึ่งว่ะลงไปกว่าหลุม
สี่ห้าเมตรหรอก
ผมว่าเราโดดตีเลย
บอกบอกได้โดดตี
ลาบ
มันมาออกเดียว
ผมว่าเราโดดตี
ก้าวไหม
ไอ้รุ่นว่าเราโดด
เหนื่อยจ้า
ก็ได้ดูที่ โอ้ยคนนำไปได้เลยผมไม่
เออาราบัมนูเขาลง
มาสิ
เขาเที่ยวเลย
มีจุดย่างนะหนูเรียนเปล่า
ต้องเลิศบรรยากาศ
น้องต้องใจโทรศัพท์อยู่
นะ
ต้องใจโทรศัพท์อยู่
อ๋อมีจ๊อกมีจ๊อก
อืม
บ้านตั้งงาน
เรื่องมันไม่เคย มันไม่เคยทาน มัดกาแล้วเหรอ ซึ่งอย่างนี้มีสารและคุณคะถึงเลิกก็เลยไปไหนวะอยากด้วยนะ น้องอยู่ได้นานมากคุณตา
ได้เดือนก็ว่าประมาณนั้น
คุณตาต่อแม่เหรอ
การ